น้องแยมเป็นอะไรคะลูก
มันหายไปไหนไม่รู้ใช่
อ๋อโอ้ไม่ต้องเสียใจเนาะเดี๋ยวรอเอาอันใหม่ได้ไหมคะ เอาใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาลองเล่นอันใหม่ได้ไหมคะ
เอาอันนี้ให้เสร็จ
อ๋อ
ต้องเอาอันนี้ให้เสร็จ
โอ้ลองเอาอันใหม่ไหมลองเอาอันใหม่ไหม
ไม่เอาจะเอาอันนี้
อ๋อ โอ้โห
เอาอันนี้
ลองสังเกตในตอนนี้นะคะ น้องแยมอายุ3ขวบนะคะ แต่การร้องไห้เสียใจของเขากับการผิดหวังในการหาจิ๊กซอว์ในการต่อไม่เจอตอนนี้ค่ะ ลองใช้ระยะเวลานานเป็น10นาทีเลยค่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลานานเกิน3หรือ5นาทีนะคะ เมื่อเทียบเท่ากับอายุนะคะ แสดงว่าน้องแยมเนี่ยขาดการในเรื่องของการควบคุมแล้วก็การจัดการอารมณ์ของตัวเองมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ในส่วนของการพัฒนานะคะ ทางด้านการควบคุมอารมณ์นะคะ ควรที่จะอยู่ในช่วง 3-5 นาทีนะคะ ดังนั้นน้องแยมคงต้องได้รับการจัดการในลักษณะการสอนแบบ EF แล้วล่ะค่ะ